ถ้าคุณคิดว่าการย้ายเข้าบ้านพักคนชราคือทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับพ่อแม่หรือญาติผู้สูงอายุของคุณขอให้คุณหยุดคิดใหม่เดี๋ยวนี้ คุณอาจกำลังผลักพวกเขาเข้าสู่กับดักที่ทั้งเจ็บปวดโดดเดี่ยว และเต็มไปด้วยความทรมานที่ไม่มีใครกล้าพูดถึงเพราะความจริงที่ซ่อนอยู่ภายในบ้านพักคนชรานั้นมันไม่ใช่ภาพสวยหรูแบบที่โฆษณาชวนเชื่อให้คุณเชื่อก่อนที่คุณจะทำลายชีวิตบั้นปลายของคนที่คุณรักลองฟังเรื่องจริงจากปากของหญิงวัย แปดสิบสอง ปีที่เคยคิดว่าเธอกำลังตัดสินใจเพื่อความสุขแต่สุดท้ายกลับพบว่าตัวเองกำลังเดินเข้าสู่ชีวิตที่สูญเสียทุกอย่างแม้กระทั่งตัวตนของตัวเอง อย่าปล่อยให้พ่อแม่ของคุณต้องใช้ชีวิตที่เหลืออยู่กับกำแพงที่เย็นชาเสียงเดินของพยาบาลที่ไม่คุ้นเคยและกลิ่นยาที่ปะปนกับความเงียบงันจนบาดลึกถึงหัวใจถ้าคุณเชื่อว่าพวกเขาสมควรได้รับมากกว่านั้นกดติดตามช่องดูแลผู้สูงอายุตอนนี้เพื่อที่คุณจะไม่พลาดทุกข้อมูลสำคัญที่อาจเปลี่ยนแปลงอนาคตของทั้งครอบครัวคุณไปตลอดกาลเพราะเราจะพาคุณไปเจอกับความจริงที่ไม่มีใครกล้าบอกในบ้านพักคนชราทุกอย่างดูเหมือนจะได้รับการดูแลเป็นอย่างดีแต่สิ่งที่ไม่มีใครเตือนคือการสูญเสียอิสรภาพอย่างเจ็บปวดทุกการกระทำทุกลมหายใจ กลับถูกควบคุมด้วยตารางเวลาที่ไม่ได้มาจากความต้องการของตัวเองอีกต่อไปเคยไหมที่อยากตื่นสายแต่กลับต้องลุกขึ้นเพราะมื้อเช้าถูกจัดไว้แล้วเคยไหมที่อยากนั่งเงียบๆคนเดียวแต่กลับต้องอยู่ในห้องรวมกับคนแปลกหน้าหรือแม้แต่จะเดินออกไปสูดอากาศยังต้องรอให้เจ้าหน้าที่ว่างมาเข็นรถให้แล้วแบบนี้จะเรียกว่าชีวิตได้อย่างไร สิ่งเล็กๆที่เคยเป็นความสุขประจำวันของผู้สูงอายุอย่างการชงกาแฟเองเลือกเสื้อผ้าที่ชอบหรืออ่านหนังสือบนเก้าอี้ตัวโปรดกลับกลายเป็นแค่ความทรงจำเพราะเมื่อย้ายเข้ามาอยู่ในสถานที่ที่ทุกอย่างถูกกำหนดไว้แล้วการมีตัวตนก็เริ่มค่อยๆจางหายไปถ้าคุณยังคิดว่าการย้ายเข้าบ้านพักคือการพักผ่อนขอให้คุณลองจินตนาการถึงความรู้สึกเมื่อคนที่เคยลุกขึ้นมาดูแลตัวเองได้ต้องรอให้ใครบางคนมากดลิฟต์ให้ต้องขออนุญาตก่อนจะเดินไปยังห้องน้ำและแม้แต่เสียงเคาะประตูก็ไม่เคยรอให้คุณอนุญาตก่อนจะเปิดเข้ามา มันไม่ใช่แค่การเสียอิสระแต่มันคือการสูญเสียความเป็นมนุษย์ที่ชัดเจนที่สุด เพราะเมื่อคุณต้องยอมให้ใครบางคนเลือกให้ว่าคุณจะกินอะไรจะเข้านอนกี่โมงหรือแม้แต่จะได้ออกไปเดินเล่นไหม คุณก็ไม่ใช่เจ้าของชีวิตของตัวเองอีกต่อไป ผู้สูงอายุหลายคนไม่ได้เสียสุขภาพเพราะโรคภัยแต่เพราะหัวใจที่โดดเดี่ยวเงียบงันและไม่มีใครมองเห็นถ้าคุณรักพ่อแม่ของคุณจริงๆจงอย่าผลักพวกเขาไปสู่ความว่างเปล่าที่ไม่มีวันถอยกลับมาได้อีกเลยเราไม่ได้บอกว่าบ้านพักคนชรานั้นเลวร้ายสำหรับทุกคนแต่ก่อนจะตัดสินใจคุณควรได้เห็นภาพที่ไม่มีใครบอกความจริงที่อยู่ใต้รอยยิ้มของเจ้าหน้าที่และเสียงหัวเราะปลอมๆที่ซ่อนน้ำตาเอาไว้เพราะเมื่อก้าวเข้าไปแล้วไม่มีใครรับประกันได้ว่าคุณจะได้เดินออกมาในสภาพเดิมอีกครั้ง ไม่มีใครเตรียมใจได้ทันเมื่อเห็นพ่อแม่ที่เคยแข็งแรงกลับกลายเป็นคนที่ต้องนั่งนิ่งอยู่บนรถเข็นด้วยสายตาเลื่อนลอยไม่รู้วันเวลา และไม่แม้แต่จะจำชื่อลูกหลานของตัวเองได้ความเจ็บปวดนี้ไม่มีคำไหนบรรยายได้ครบถ้วน เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องของความชรา แต่มันคือการค่อยๆสูญเสียตัวตนของคนที่เรารักทีละนิดทีละนิดเหมือนนาฬิกาทรายที่ไหลย้อนกลับไม่มีวันหยุดไม่มีวันกลับมาเหมือนเดิมอาการหลงลืมที่เริ่มจากเล็กน้อยเช่นลืมวางแว่นตาไว้ที่ไหนหรือเผลอเรียกลูกด้วยชื่อของหลาน กลายเป็นสัญญาณเตือนภัยที่คนส่วนใหญ่มักมองข้ามเพราะคิดว่าเป็นเรื่องธรรมชาติของวัยแต่ความจริงคือมันกำลังค่อยๆกัดกินสมองความทรงจำและความสุขของผู้สูงอายุโดยที่ไม่มีใครทันรู้ตัวพอรู้ก็สายเกินไปแล้วไม่มีหมอคนไหนฟื้นความจำที่หายไปได้และไม่มีคำว่าหายขาดสำหรับอาการสมองเสื่อมสิ่งที่เหลืออยู่คือการดูแลด้วยหัวใจเข้าใจและอดทนแต่มีสักกี่ครอบครัวที่พร้อมจะทำสิ่งนั้นโดยไม่รู้สึกหนักใจ เมื่อชีวิตประจำวันกลายเป็นวังวนของการอธิบายซ้ำๆตอบคำถามเดิมๆวันละหลายสิบครั้งต้องตามเก็บเศษอาหารที่หล่นจากมือต้องคอยจับมือเวลาเดินเพราะกลัวเขาจะล้มมันคือภาระที่หลายคนไม่อยากเผชิญแต่รู้ไหม สำหรับพ่อแม่ของคุณมันเคยเป็นเรื่องปกติในแต่ละวันตอนที่คุณยังเป็นเด็กพวกเขาไม่เคยบ่นตอนคุณทำของพังไม่เคยรำคาญเวลาเลอะเทอะหรือถามซ้ำๆว่าแม่หนูอยู่ในท้องแม่ได้ยังไงแต่วันนี้เมื่อบทบาทสลับกันทำไมความอดทนถึงหายไป หรือเพราะเราไม่เคยเห็นการชราภาพเป็นสิ่งสวยงามจึงไม่อยากอยู่ใกล้มันความชรามีศักดิ์ศรีไม่ใช่สิ่งน่าอายที่ต้องซ่อนหรือส่งต่อให้ใครดูแลแทนเราต้องหยุดมองผู้สูงอายุว่าเป็นภาระและเริ่มมองว่าพวกเขาคือกระจกสะท้อนอนาคตของตัวเองเพราะวันหนึ่งคุณก็จะเป็นเช่นเดียวกันสมองที่เคยจำได้ทุกเรื่องอาจหลงลืมชื่อคนข้างกายมือที่เคยจับปากกาเขียนรายงานอย่างมั่นใจอาจสั่นจนเขียนชื่อตัวเองยังไม่ได้และขาที่เคยพาคุณไปเที่ยวทั่วโลกอาจไม่สามารถพาคุณเดินเข้าห้องน้ำได้ด้วยตัวเองไม่มีใครหลีกเลี่ยงความชราได้ แต่เราสามารถทำให้มันเป็นช่วงเวลาที่มีความหมายและเต็มไปด้วยความรักได้ความจำที่เลือนหายไม่ใช่จุดจบของความเป็นมนุษย์ยังมีหัวใจที่เต้นอยู่ยังมีดวงตาที่ต้องการใครสักคนมองเข้าไปด้วยความเข้าใจและยังมีมือที่ต้องการถูกกุมไว้ด้วยความอบอุ่นมากกว่าถูกผลักไสออกไปอยู่มุมหนึ่งของบ้านความเจ็บปวดที่แท้จริงของผู้สูงอายุไม่ใช่โรคภัยแต่คือการถูกลืมเลือนจากคนที่รักมากที่สุดพวกเขาไม่กลัวตายแต่กลัวว่าในวันที่ตายจะไม่มีใครแม้แต่จะคิดถึงถ้าคุณยังมีพ่อแม่อยู่อย่ารอให้ถึงวันที่ได้แต่มองรูปถ่ายเก่าๆแล้วร้องไห้อยู่คนเดียวเพราะตอนนั้นมันสายไปแล้วที่จะบอกรักหรือแม้แต่จะยิ้มให้กันอีกครั้งความรักที่ไม่ถูกแสดงออกมันไม่ต่างอะไรกับการไม่มีอยู่จริงและสำหรับผู้สูงอายุคำว่ารักมันไม่ต้องพูดบ่อยแต่ขอแค่คุณแวะมากินข้าวด้วยบ้างโทรถามแค่คำเดียวว่าวันนี้เป็นยังไงบ้างหรือแค่กุมมือเบาๆแล้วบอกว่าหนูอยู่ตรงนี้น่ะสิ่งเล็กๆพวกนี้ต่างหากที่จะกลายเป็นกำลังใจให้พวกเขาใช้ชีวิตต่อไปในแต่ละวันโดยไม่รู้สึกโดดเดี่ยวและไร้ค่า ไม่มีใครคาดคิดว่าวันหนึ่งผู้สูงอายุที่เคยยิ้มแย้มพูดเก่งและเต็มไปด้วยพลังชีวิตจะกลายเป็นคนเงียบขรึมนั่งมองออกไปนอกหน้าต่างด้วยสายตาว่างเปล่าพูดน้อยลงทุกวันเหมือนกำลังถอนตัวออกจากโลกทีละเล็กทีละน้อยความเงียบนี้ไม่ใช่เพียงเพราะเหนื่อยหรือเบื่อแต่บ่อยครั้งมันคือสัญญาณของภาวะซึมเศร้าในผู้สูงอายุที่หลายคนไม่เข้าใจและมองข้ามบางคนคิดว่าผู้เฒ่าพูดน้อยเพราะอายุมากแล้วหรือเงียบเพราะอยากพักผ่อนทั้งที่จริงแล้วในใจเขาอาจกำลังร้องไห้แต่ไม่มีใครได้ยินไม่มีใครสังเกตเห็นว่าเขาหลบเลี่ยงการพูดคุย ไม่สนใจสิ่งรอบตัวนอนไม่หลับตอนกลางคืนและตื่นมาพร้อมกับความรู้สึกเหนื่อยล้าแม้ไม่ได้ทำอะไรเลยภาวะซึมเศร้าในผู้สูงอายุไม่ใช่แค่เรื่องของอารมณ์แต่มันทำลายทั้งร่างกายและจิตใจทำให้ความอยากอาหารลดลงน้ำหนักลดแบบไม่มีสาเหตุร่างกายอ่อนแรงและในบางกรณีอาจนำไปสู่ความคิดอยากตายอย่างเงียบๆโดยที่ลูกหลานไม่มีวันล่วงรู้แม้จะอยู่ใกล้กันแค่ไม่กี่เมตร บ้านหลังเดียวกันไม่ได้หมายความว่าเข้าใจกันคนในครอบครัวมากมายใช้เวลาพูดคุยกับผู้สูงอายุน้อยลงเรื่อยๆด้วยข้ออ้างว่างานยุ่งหรือเหนื่อยเกินไป ทั้งที่แค่คำถามธรรมดาเช่นวันนี้เป็นยังไงบ้างก็อาจช่วยหยุดความรู้สึกเดียวดายของพวกเขาได้แล้วเสียงของผู้สูงอายุบางคนถูกกลืนหายไปในเสียงทีวีเสียงโทรศัพท์หรือเสียงหัวเราะในแชทกลุ่มออนไลน์ของคนหนุ่มสาวในบ้านเดียวกันผู้สูงอายุไม่ได้ต้องการอะไรมากไปกว่าความรู้สึกว่าตัวเองยังมีความหมายต่อคนในบ้านพวกเขาไม่ได้ต้องการเงินทองหรือของขวัญราคาแพงแค่คุณหันมามองเขาด้วยสายตาที่อ่อนโยนฟังเรื่องราวเก่าๆที่เขาเล่าซ้ำแล้วซ้ำอีกด้วยความตั้งใจ นั่นก็อาจเพียงพอแล้วที่จะทำให้หัวใจเขาอบอุ่นขึ้นมาอีกครั้งการรับฟังไม่ใช่เพียงเพื่อให้ข้อมูลแต่มันคือการยืนยันว่าคุณยังสำคัญสำหรับฉันลองคิดดูว่าถ้าในอนาคตเมื่อคุณแก่ตัวลงไม่มีใครอยากฟังไม่มีใครสนใจแล้วคุณจะรู้สึกอย่างไร ความโดดเดี่ยวคือยาพิษที่ค่อยๆทำลายชีวิตของผู้สูงอายุโดยที่ไม่มีเสียงเตือนไม่มีสัญญาณแจ้งล่วงหน้ามันเริ่มต้นจากวันหนึ่งที่ไม่มีใครโทรหาต่อด้วยวันที่ไม่มีใครชวนไปกินข้าวและจบลงที่การนั่งเงียบๆคนเดียวโดยไม่มีใครถามว่าพ่อยังอยู่ดีไหมภาวะซึมเศร้าจึงไม่ใช่เรื่องไกลตัวสำหรับผู้สูงอายุแต่มันคือสิ่งที่อาจเกิดขึ้นได้กับทุกคนหากถูกลืมเลือนหากคุณมีผู้สูงอายุอยู่ในบ้านอย่ามัวแต่คุยกับโลกภายนอกจนลืมโลกภายในบ้านของตัวเองเพราะคำว่าครอบครัวไม่ใช่แค่รูปถ่ายหมู่ในวันรวมญาติแต่มันคือการใส่ใจซึ่งกันและกันทุกวันในชีวิตจริงอย่าปล่อยให้ผู้สูงอายุต้องร้องไห้เงียบๆอยู่ในมุมห้องขณะที่คนอื่นหัวเราะอยู่หน้าจอมือถือความรักไม่ได้ต้องการคำพูดมากมายแค่การกอดการนั่งฟังหรือแม้แต่การอยู่เคียงข้างกันเงียบๆก็เพียงพอที่จะทำให้หัวใจที่แห้งเหี่ยวกลับมาเต้นอีกครั้งในจังหวะของความหวังและความอบอุ่นที่เคยหายไปเมื่อพูดถึงปัญหาสุขภาพของผู้สูงอายุหนึ่งในเรื่องที่ถูกมองข้ามมากที่สุดแต่ส่งผลกระทบอย่างรุนแรงก็คือการหกล้มหลายคนอาจคิดว่ามันเป็นแค่เรื่องเล็กๆที่เกิดขึ้นได้บ้างตามวัย แต่สำหรับผู้สูงอายุแล้วการหกล้มเพียงครั้งเดียวอาจเปลี่ยนชีวิตไปตลอดกาลผู้สูงอายุจำนวนมากต้องนอนติดเตียงสูญเสียความสามารถในการเดินสูญเสียความมั่นใจ และที่สำคัญที่สุดคือสูญเสียอิสรภาพที่เคยมีมาการหกล้มไม่ได้เพียงแค่ทำให้เจ็บตัวแต่มันทำให้จิตใจบอบช้ำเพราะจากวันที่เคยเดินได้เองกลับต้องพึ่งพาคนอื่นแม้แต่จะเข้าห้องน้ำหรือกินข้าวความรู้สึกว่าตัวเองเป็นภาระทำให้ผู้สูงอายุหลายคนกลายเป็นคนเงียบไม่อยากขอความช่วยเหลือไม่อยากมีชีวิตอยู่ต่อด้วยซ้ำทั้งที่อุบัติเหตุดังกล่าวอาจป้องกันได้หากครอบครัวและคนรอบข้างใส่ใจมากกว่านี้ปรับบ้านให้ปลอดภัยมากขึ้นเช่นติดราวจับในห้องน้ำปูพรมกันลื่นหรือจัดเฟอร์นิเจอร์ให้ไม่เกะกะเดินสะดวกแต่หลายบ้านกลับละเลยเพราะคิดว่ายังไม่เกิดก็ไม่เป็นไรแล้วพอเกิดขึ้นจริงกลับต้องเสียใจกับสิ่งที่ป้องกันได้ตั้งแต่แรกความไม่ใส่ใจเล็กน้อยอาจกลายเป็นฝันร้ายในชีวิตผู้สูงอายุได้ในพริบตานอกจากนี้ปัจจัยภายในอย่างโรคกระดูกพรุนก็เป็นอีกตัวแปรสำคัญที่ทำให้ผู้สูงอายุมีความเสี่ยงสูงมากในการเกิดกระดูกหักเมื่อหกล้ม โดยเฉพาะในหญิงสูงวัยหลังหมดประจำเดือนซึ่งมีแนวโน้มกระดูกบางลงมากกว่าผู้ชาย ดังนั้นการตรวจเช็คความหนาแน่นของกระดูกเป็นประจำการเสริมแคลเซียมและวิตามินดีจึงไม่ใช่แค่เรื่องของอาหารเสริมแต่คือการลงทุนเพื่อชีวิตที่แข็งแรงยืนยาวของพ่อแม่หรือปู่ย่าตายายเราแต่คุณเชื่อหรือไม่ว่าหลายคนไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพ่อแม่มีโรคกระดูกพรุนอยู่เพราะไม่เคยพาไปตรวจสุขภาพไม่เคยถามไถ่เรื่องเจ็บปวดตามตัวมีแต่ซื้อยามาให้กินตามอาการไม่ได้ดูแลลึกไปถึงต้นเหตุของความเจ็บปวดเลยแม้แต่น้อยบางครอบครัวถึงกับใช้คำพูดบั่นทอนเช่น ล้มแค่นี้ทำเป็นเรื่องใหญ่หรือก็เดินไม่ระวังเองทั้งที่ความจริงแล้วผู้สูงอายุหลายคนพยายามอย่างที่สุดแล้วที่จะรักษาสมดุลในร่างกายแต่เมื่อร่างกายไม่เหมือนเดิม การล้มจึงไม่ใช่ความผิดของใครแต่เป็นสิ่งที่ต้องได้รับความเข้าใจและการดูแลอย่างจริงจังการทำกายภาพบำบัดหลังการหกล้มก็เป็นอีกจุดที่ครอบครัวควรให้ความสำคัญเพราะผู้สูงอายุจะกลับมาเดินได้หรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับความต่อเนื่องในการรักษาแต่บางบ้านกลับมองว่ากายภาพเป็นเรื่องฟุ่มเฟือยเสียเวลา ทั้งที่การไม่ทำอะไรเลยต่างหากที่เป็นการปล่อยให้ผู้สูงอายุค่อยๆถดถอยจนไม่สามารถฟื้นตัวได้อีกเลยผู้สูงอายุไม่ใช่ภาระแต่คือคนที่ครั้งหนึ่งเคยอุ้มเราเดินจูงมือเราไปโรงเรียนทำงานหนักเพื่อส่งเสียเราเรียนหนังสือแต่วันนี้กลับไม่มีใครเดินจูงมือเขาไปหาหมอไม่มีใครประคองเวลาจะก้าวขาขึ้นบันไดนี่คือความจริงที่เจ็บปวดกว่าการล้มกายเสียอีกนั่นคือการล้มในใจจากการถูกทอดทิ้งและถูกลืมการหกล้มของผู้สูงอายุจึงไม่ใช่เรื่องเล็กที่ควรปล่อยผ่านเพราะในทุกๆการล้มมีโอกาสซ่อนอยู่ระหว่างความเจ็บกับความหวัง นั่นคือโอกาสที่เราจะลุกขึ้นมาดูแลกันอย่างแท้จริงก่อนที่มันจะสายเกินไป เมื่ออายุล่วงเลยเข้าสู่วัย เจ็ดสิบ ปีหลายคนอาจเริ่มรู้สึกว่าการเดินเหินในชีวิตประจำวันกลายเป็นเรื่องยากขึ้นกว่าที่เคยแม้จะเป็นระยะทางเพียงไม่กี่เมตรจากห้องนอนถึงห้องน้ำก็อาจทำให้รู้สึกเหนื่อยหอบหรือปวดเมื่อยขาได้อย่างไม่น่าเชื่อ เพราะเมื่ออายุมากขึ้นกล้ามเนื้อข้อต่อและระบบประสาทต่างๆเริ่มเสื่อมถอยลงตามธรรมชาติจึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่ผู้สูงอายุจำนวนมากเริ่มหลีกเลี่ยงการเดินหรือเลือกที่จะนั่งหรือนอนนิ่งๆมากกว่าลุกขึ้นเคลื่อนไหวแต่สิ่งที่น่ากลัวคือการไม่เดิน ไม่ขยับตัวเลยนี่แหละคือจุดเริ่มต้นของหายนะที่ค่อยๆเคลือบคลานเข้ามาโดยไม่รู้ตัวเพราะเมื่อไม่เดินกล้ามเนื้อก็จะลีบอ่อนแรงข้อต่อจะยึดติดการทรงตัวจะเสียสมดุลและสุดท้ายอาจล้มง่ายจนกระดูกหักหรือกลายเป็นผู้ป่วยติดเตียงอย่างถาวรคนในครอบครัวหลายคนอาจคิดว่าอย่าให้ยายเดินเลยเดี๋ยวล้มหรือแค่ให้นั่งเฉยๆก็พอแล้วแต่ความหวังดีเช่นนั้นอาจกลายเป็นการตัดอนาคตของผู้สูงอายุโดยไม่รู้ตัวเพราะการเดินคือชีวิตการเดินคือการบอกว่ายังมีพลังยังสามารถพึ่งพาตัวเองได้ ยังมีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์อยู่เต็มเปี่ยมหากเราตัดการเดินออกจากชีวิตของผู้สูงอายุก็เท่ากับว่าเรากำลังพรากสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตของพวกเขาไปทีละน้อยโดยไม่ตั้งใจการเดินแม้เพียงวันละไม่กี่นาทีก็สามารถสร้างปาฏิหาริย์ให้ร่างกายกลับมาแข็งแรงเพิ่มความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อกระตุ้นการทำงานของหัวใจและหลอดเลือดป้องกันโรคเรื้อรังต่างๆเช่นเบาหวานความดันไขมันในเลือดสูง อีกทั้งยังช่วยกระตุ้นสมองป้องกันภาวะสมองเสื่อมและยังมีผลต่อสภาพจิตใจอย่างมาก เพราะเมื่อร่างกายได้เคลื่อนไหว ฮอร์โมนแห่งความสุขก็จะหลั่งออกมาทำให้รู้สึกกระปรี้กระเปร่าไม่ซึมเศร้าไม่เหงาไม่รู้สึกว่าโลกใบนี้กำลังทอดทิ้งแม้ผู้สูงอายุบางคนจะเดินลำบากหรือมีปัญหาเรื่องข้อเข่าก็สามารถเริ่มต้นได้จากการเดินในบ้านใช้ไม้เท้าหรือ walker ช่วยพยุงหรือให้ลูกหลานจูงมือเดินช้าๆไปในสวนหน้าบ้านหรือห้องโถงเพียงไม่กี่นาทีก็มีค่ามหาศาลหากทำได้ทุกวันอย่างสม่ำเสมอจะเห็นผลชัดเจนว่าร่างกายฟื้นฟูขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์และเมื่อร่างกายแข็งแรงขึ้นกำลังใจก็จะกลับมาความเชื่อมั่นในตนเองจะเพิ่มขึ้น ไม่รู้สึกเป็นภาระของใครนี่คือจุดเริ่มต้นของการมีชีวิตที่มีคุณภาพในวัยชราอย่างแท้จริง ดังนั้นครอบครัวควรเปลี่ยนจากความห่วงใยที่ทำให้ผู้สูงอายุนั่งนิ่งมาเป็นความใส่ใจที่ช่วยให้พวกเขาได้เดินได้เคลื่อนไหวและได้ใช้ชีวิตด้วยตนเองอย่างเต็มศักยภาพหากคุณรักพ่อแม่ปู่ย่าตายายจริงอย่าปล่อยให้พวกเขาหยุดเดินเพราะเมื่อวันใดที่พวกเขาไม่สามารถเดินได้อีกชีวิตจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปความหวังจะเลือนหายความฝันจะดับสูญและสิ่งที่หลงเหลืออยู่จะมีเพียงความรู้สึกว่าตัวเองไร้ค่าไร้ตัวตนในโลกใบนี้การเดินไม่ใช่แค่การเคลื่อนที่จากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งแต่คือการเดินไปพร้อมกับศักดิ์ศรีศรัทธาและความหมายในชีวิตที่ทุกคนสมควรได้รับแม้ในวัยชราก็ตาม การที่ผู้สูงอายุเริ่มส่งกลิ่นตัวแรงขึ้นเรื่อยๆไม่ใช่แค่เรื่องของความสะอาดหรือความไม่ใส่ใจในการอาบน้ำตามปกติเท่านั้นแต่เป็นสัญญาณที่ลึกซึ้งกว่านั้นเพราะมันสะท้อนถึงความเปลี่ยนแปลงของระบบภายในร่างกายที่กำลังส่งเสียงเตือนเงียบๆว่าบางสิ่งบางอย่างไม่ปกติอีกต่อไปกลิ่นตัวของผู้สูงอายุจำนวนมากมักจะมีลักษณะเฉพาะกลิ่นเหม็นเปรี้ยวกลิ่นฉุนกลิ่นเหมือนแอมโมเนียหรือกลิ่นที่เหมือนกลิ่นเนื้อเน่าเบาๆซึ่งบางคนอาจจะไม่ทันได้รู้สึกเพราะชินกับกลิ่นของตนเองแต่คนรอบข้าง โดยเฉพาะลูกหลานจะสัมผัสได้ชัดเจนและอาจเริ่มหลีกเลี่ยงโดยไม่รู้ตัวการเปลี่ยนแปลงของกลิ่นกายเช่นนี้อาจเกิดจากหลายสาเหตุที่ไม่ควรมองข้ามเช่นการเสื่อมของไตที่ไม่สามารถขับของเสียออกได้อย่างมีประสิทธิภาพทำให้ของเสียสะสมอยู่ในร่างกายและขับออกทางผิวหนังหรือเหงื่อกลายเป็นกลิ่นแปลกๆที่ไม่เคยมีมาก่อนหรืออาจเกิดจากตับทำงานบกพร่องระบบเผาผลาญเปลี่ยนแปลงหรือมีภาวะเบาหวานชนิดที่มีสารคีโตนในเลือดสูงซึ่งจะส่งกลิ่นคล้ายผลไม้เน่า การติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะหรือระบบทางเดินอาหารก็เป็นอีกสาเหตุสำคัญที่ทำให้กลิ่นกายของผู้สูงอายุเปลี่ยนไปโดยไม่รู้ตัว และที่น่าเป็นห่วงยิ่งกว่าคือภาวะสมองเสื่อมบางประเภทที่ทำให้ผู้สูงอายุหลงลืมการดูแลสุขภาพตนเองลืมอาบน้ำลืมเปลี่ยนเสื้อผ้า ลืม ทำความสะอาดร่างกายอย่างสม่ำเสมอจนทำให้เกิดกลิ่นสะสมและรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆโดยที่ตัวเองไม่รู้ตัวลูกหลานจำนวนมากเมื่อเจอกลิ่นจากผู้สูงอายุจะรู้สึกไม่สบายใจรำคาญหรือแม้กระทั่งอับอายเมื่อต้องพาออกไปนอกบ้านแต่สิ่งที่ควรทำไม่ใช่การหลีกหนีหรือบ่นพึมพำอย่างไม่พอใจแต่คือการเข้าใจสังเกตและใส่ใจเพื่อค้นหาสาเหตุที่แท้จริงของกลิ่นกายนั้นว่าเป็นเพียงปัญหาชั่วคราวหรือสัญญาณเตือนของโรคร้ายบางอย่างการพาผู้สูงอายุไปพบแพทย์เพื่อตรวจสุขภาพเป็นประจำจึงเป็นเรื่องสำคัญมาก ไม่ใช่แค่เพื่อวินิจฉัยโรคที่อาจซ่อนอยู่เบื้องหลังกลิ่นกายเท่านั้นแต่ยังช่วยให้เรารู้ว่าร่างกายของท่านต้องการการดูแลในด้านใดเพิ่มเติมหรือเปลี่ยนแปลงการให้ผู้สูงอายุดื่มน้ำมากๆรับประทานอาหารที่ย่อยง่ายลดของมันของทอดและหมั่นทำความสะอาดร่างกายอย่างถูกวิธีรวมถึงเปลี่ยนเสื้อผ้าทุกวันใช้ผลิตภัณฑ์ที่อ่อนโยนต่อผิวพรรณก็จะช่วยลดกลิ่นไม่พึงประสงค์ได้อย่างเห็นผลและที่สำคัญคือการให้กำลังใจและความรักจากคนรอบข้างเพราะการที่ผู้สูงอายุถูกมองว่าเหม็นหรือไม่น่าอยู่ใกล้อาจทำให้เกิดความเครียดความเศร้าหรือรู้สึกหมดคุณค่าในตัวเองอย่างรุนแรงกลายเป็นความรู้สึกว่าตนเองเป็นภาระเป็นคนที่ไม่มีใครต้องการซึ่งเป็นสิ่งที่โหดร้ายที่สุดในบั้นปลายชีวิตของมนุษย์ทุกคนกลิ่นกายของผู้สูงอายุจึงไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยหรือแค่เรื่องของความสะอาดเท่านั้นแต่มันคือสัญญาณจากร่างกายที่เราต้องใส่ใจอย่างลึกซึ้งเพราะในกลิ่นนั้นอาจมีคำเตือนบางอย่างที่กำลังบอกเราว่าเวลาของคนที่เรารักอาจเหลืออยู่น้อยลงเรื่อยๆโดยที่เรายังไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำการใส่ใจในเรื่องเล็ก ฮ่าฮ่า เช่นกลิ่นกายอาจคือกุญแจสำคัญในการยืดอายุและคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุอย่างไม่คาดคิด ดังนั้นการสังเกตกลิ่นตัวของผู้สูงอายุจึงไม่ควรถูกมองข้ามเพราะมันอาจเป็นสัญญาณเล็กๆที่สะท้อนถึงสุขภาพภายในที่เริ่มเปลี่ยนแปลงหากเราใส่ใจอย่างจริงจังและหมั่นพาท่านไปตรวจสุขภาพดูแลเรื่องอาหารความสะอาดและสภาพจิตใจก็จะช่วยยืดอายุและเติมเต็มคุณภาพชีวิตของท่านในช่วงเวลาสุดท้ายได้อย่างมีคุณค่าสาระทั้งหมดที่เรากล่าวมาในวันนี้ก็เพื่อให้ทุกคนตระหนักถึงความสำคัญของกลิ่นตัวผู้สูงอายุที่ไม่ใช่เพียงเรื่องกลิ่น แต่คือเสียงเรียกจากร่างกายที่ต้องการการดูแลจากคนรอบข้างอย่างแท้จริงหากคุณเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดถูกใจและแชร์ต่อเพื่อให้คนที่คุณรักได้รู้เท่าทันเรื่องใกล้ตัวและอย่าลืมกดติดตามช่องดูแลผู้สูงอายุเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราจะนำเสนอความรู้ดีๆที่มีคุณค่าอีกมากมายในอนาคตเจอกันใหม่ในวิดีโอต่อไปนะคะการที่ผู้สูงอายุเริ่มส่งกลิ่นตัวแรงขึ้นเรื่อยๆไม่ใช่แค่เรื่องของความสะอาดหรือความไม่ใส่ใจในการอาบน้ำตามปกติเท่านั้นแต่เป็นสัญญาณที่ลึกซึ้งกว่านั้นเพราะมันสะท้อนถึงความเปลี่ยนแปลงของระบบภายในร่างกายที่กำลังส่งเสียงเตือนเงียบๆว่าบางสิ่งบางอย่างไม่ปกติอีกต่อไปกลิ่นตัวของผู้สูงอายุจำนวนมากมักจะมีลักษณะเฉพาะกลิ่นเหม็นเปรี้ยวกลิ่นฉุนกลิ่นเหมือนแอมโมเนียหรือกลิ่นที่เหมือนกลิ่นเนื้อเน่าเบาๆซึ่งบางคนอาจจะไม่ทันได้รู้สึกเพราะชินกับกลิ่นของตนเองแต่คนรอบข้าง โดยเฉพาะลูกหลานจะสัมผัสได้ชัดเจนและอาจเริ่มหลีกเลี่ยงโดยไม่รู้ตัวการเปลี่ยนแปลงของกลิ่นกายเช่นนี้อาจเกิดจากหลายสาเหตุที่ไม่ควรมองข้ามเช่นการเสื่อมของไตที่ไม่สามารถขับของเสียออกได้อย่างมีประสิทธิภาพทำให้ของเสียสะสมอยู่ในร่างกายและขับออกทางผิวหนังหรือเหงื่อกลายเป็นกลิ่นแปลกๆที่ไม่เคยมีมาก่อนหรืออาจเกิดจากตับทำงานบกพร่องระบบเผาผลาญเปลี่ยนแปลงหรือมีภาวะเบาหวานชนิดที่มีสารคีโตนในเลือดสูงซึ่งจะส่งกลิ่นคล้ายผลไม้เน่า การติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะหรือระบบทางเดินอาหารก็เป็นอีกสาเหตุสำคัญที่ทำให้กลิ่นกายของผู้สูงอายุเปลี่ยนไปโดยไม่รู้ตัว และที่น่าเป็นห่วงยิ่งกว่าคือภาวะสมองเสื่อมบางประเภทที่ทำให้ผู้สูงอายุหลงลืมการดูแลสุขภาพตนเองลืมอาบน้ำลืมเปลี่ยนเสื้อผ้า ลืม